กองพลพัฒนาที่สี่ค่ายรัตนพลนำโดยพลตรีวัลลภทิติกุลผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สี่ค่ายรัตนพลได้มีแนวนโยบายในการให้กำลังพลและครอบครัวกำลังพลได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตโดยให้กำลังพลและครอบครัวกำลังพลได้ไปศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงจากศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของกองพลพัฒนาที่สี่ค่ายรัตนพลแล้วนำมาปฏิบัติ
หลังบ้านแต่ละหลังบ้านจะต้องมีในเรื่องของ การเกษตรผักสวนครัว เพื่อให้ทุกวันเนี่ย ได้มีผักกิน มันก็เป็นการลดรายจ่ายลงไปวันวันหนึ่งอาจจะลดวันละห้าบาทสิบบาท แต่ถ้าทั้งกองพลเนี่ยคนมีเป็นพันคนมันก็ลดวันสี่ห้าพันบาท และโครงการของเราระยะยาวต่อไปก็จะขยายไปสู่ท้องตลาดคือปัจจุบันก็เริ่มแล้วเริ่มสู่ออกท้องตลาดบ้าง แต่ยังน้อยแต่ระยะยาวเนี่ยเราก็จะเป็น ผักปลอดสารพิษพลพัฒนาสี่ ถ้านึกถึงผักปลอดสารพิษอาจจะต้องนึกถึงพลพัฒนาสี่
บรรยากาศภายในกองพลพัฒนาที่สี่ค่ายรัตนพลมีความร่มรื่นไปด้วยพืชผักสวนครัวอาทิผักบุ้งมะเขือมะนาวพริกมะละกอกล้วยมะพร้าวหน่อไม้ฟักและผักอื่นๆอีกมากมายหลายชนิดนับกันแทบไม่ไหวไปตลอดแนวบ้านพักของกำลังพลบางบ้านก็จะมีการเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบอย่างบ้านของพี่จิรานุชปักกาเวสานอกจากปลูกผักสวนครัวไว้ทานเองแล้วยังเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงกบเป็นอาชีพเสริมรายได้ให้กับครอบครัว
ลองเลี้ยงกบ โดยเริ่มครั้งแรกคือเราเลี้ยงแบบเลี้ยง ดูเลี้ยงดูว่าพัฒนาการของมันยังไงเราจะแก้ปัญหายังไงเมื่อเกิด โรคแบบนี้ค่ะก็เลยมาเลี้ยงตอนแรกกันเลี้ยงใส่ กับท่อนะคะก็เลยมาขยายพันธุ์พอ ขายได้แล้วก็มีรายได้เข้าเข้าครอบครัวค่ะแล้วก็เราได้กินเพื่อนบ้านเราได้กินเด็กได้เรียนรู้นะคะเราก็เลยมีประสบการณ์จากตรงนี้เราก็ขยายมาเป็นบ่อใหญ่เนี่ยค่ะ
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของกองพลพัฒนาที่สี่ค่ายรัตนพลได้มีการถ่ายทอดนวัตกรรมใหม่ๆด้านการเกษตรให้กับกำลังพลสม่ำเสมอเพื่อให้กำลังพลได้ไปถ่ายทอดสู่ครอบครัวกำลังพลอาทิการทำปุ๋ยหมักจากผักตบชวาการทำกระถางพอเพียงและการทำกระถางแก้มลิง
ปุ๋ยหมักที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับก็ทำมาจากผักตบชวานะครับขั้นตอนการทำปุ๋ยหมักนะครับก็ทำเป็นชั้นนะครับประมาณสามสิบเซน นะครับแล้วก็จะใช้มูลสัตว์นะครับมูลสัตว์โรยข้างบนแล้วก็ทำเป็นชั้นๆนะครับประมาณสองเดือนครึ่งสามารถนำไปใช้ได้ครับ
กระถางพอเพียงค่ะ ก็ในนี้ก็คือเราจะปลูกพืชหลัก พืชหลักแล้วก็พืชเสริม พืชเสริมนี้ก็จะเป็นพืชหลักของเราอาจจะเป็นมะมะนาว แล้วก็ที่ปลูกเสริมไปก็จะมีมะละกอหรือว่า มะเขือเพื่อเป็นการ ประหยัดเนื้อที่ในการปลูก แล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
กระถางแก้มลิงเป็นส่วนหนึ่งที่เราดัดแปลงมาจากโครงการแก้มลิงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ น้ำที่อยู่ในกระถางนี่ พืชสามารถจะอยู่ได้เจ็ดวันนะนี่คือ โดยที่เราไม่ต้องรดน้ำเลยในเจ็ดวันเป็นกระถางแก้มลิงเป็นการประหยัดน้ำครับ
ปัจจุบันผักปลอดสารพิษของกองพลพัฒนาที่ สี่ เป็นที่ยอมรับและเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค ถ้านึกถึงผักปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องผักปลอดสารพิษของกองพลพัฒนาที่ สี่ ค่ายรัตนพล หลังจากที่มีการดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้กำลังพลและครอบครัวกำลังพล มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ครอบครัวมีความอบอุ่น สุขภาพดีกันทั่วหน้า
ที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ ทุกๆคนทุกครัวเรือนมีความสุขมากขึ้น คือทุกคนไม่จำเป็นต้องลดลดหนี้สินอะไรแต่เป็นการ ลดรายจ่าย แล้วก็เพิ่มรายได้เพิ่มรายได้ในที่นี้ไม่ใช่ว่าเราจะขายสินค้าขายผักพืชผักอย่างเดียวแต่เป็นการลดรายจ่ายให้กับครัวเรือนก็คือจากเดิมเมื่อก่อนเราซื้อผัก เราต้องออกไปตลาดไปเพื่อที่จะไปซื้อผักมาแต่เดี๋ยวนี้คือเราลดตัวนี้ไปค่ะลดผักไปแล้วก็ปลูกกินเองปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
สามหลักการสั้นๆง่ายๆแห่งความพอเพียง คือพึ่งตนเอง พออยู่พอกิน พอเพียง เพียงพอที่จะนำไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ซึ่งการใช้ชีวิตตามรอยที่พ่อได้นำทางไว้ ทำให้ผู้ปฏิบัติตามได้พบกับความสุข มีชีวิตที่ดีๆที่แท้จริง อดุลเดชมาเสมถ่ายภาพ สุภาวดีบุญมี ทีมข่าว เอ็น บี ที สงขลา รายงาน